น้องจ๋าอ้อมโพนี่เลย
ดิ
ป๊าด
เต็มเลยแม่นหมดเลยครับ
ขอสามคำพี่น้อง
โอ้
ป๊าดคักๆเด้อ
ดูดิ
อ้อมอ้อมอ้อม
ดูดิ โอ้ กระมองใหญ่ๆของเรา
ล้นตะกร้า
ล้นนี่ดี
นะ ว้าย
ลึก สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
กินแกงหน่อไม้แล้วเอ้ยสติ๊กโทรมานำมาดิ
ทำงานอยู่เห็นเฮ็ด
เห็นเห็ด
เลยสติ๊กแม่ยอดขวัญค่ะจ้ะ
มาดิ
สติ๊กมาเบิ่งเฮ็ดนี่ไอ้น้องจ้ะอ้อมโพนี่เลย
ดิ
ป๊าด
เต็มเลยแม่นหมดเลยครับ
ขอสามคำพี่น้อง
โอ้
ป๊าดคักๆเด้อ
ดูดิ
อ้อมอ้อมอ้อม
ดูดิ อ้อมต้นปาล์มเลย ผมมดเด้อ
ดอกใหญ่พร้อม
พี่ ฝั่งนี้ก็มี โอ้ หาอ้อมก่อน อ้อมอีหลีเลยครับ อ้อมเลยนี่ดิ อ้อมเลย โอ้ อาลึกพล่ำ เนี่ยแหละเห็ด ที่บ่าวเคถอดเมื่อวานนี่
รุ่นใหญ่
วันนี้เพิ่นใหญ่แล้ว
พี่น้องขอมาว่าถ่าย
วันนี้ที่เท่าไหร่นะ
มือในวันอาทิตย์
อาทิตย์ที่เท่าไหร่สิบหกยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
ยี่สิบเจ็ดมีนา
พี่น้องขอมา ถ้าว่าดอกเพิ่นใหญ่เพิ่นสิเป็นแบบใดนี่ครับ ลักษณะดอกเพิ่นใหญ่
พี่น้อง สำกับพันสติ๊กนี่
ใหญ่ดีเด้อ
ป๊าด
โอ้
หลายอีหลีอีโหล
หลายดีครับ เนาะโอ้ยที่เราเจอกันดอกน้อยเพิ่นถอดได้
โอเคจากมุมพันเด้อแต่ที่คือคุดจากพี่ไปพี่เด้อ
จ้า นี่ดิ
ดูขาสั่นขายาวสั่นใดถ้าบอกไอ้นั่นก็เอาจะครึ่งเนาะมันมันดอกอันนั่นเลย
ดอกมันเริ่มมุกแล้ว
มันถอดบุขึ้นเลยเด้อจ้ารุ่นนี้เลย
ดอกนี่นี่ที่เราเคนบอกมันสิถอดบ่ค่อยขึ้นเลยพี่น้อง
อืม ขุดจักหน่อยได้อยู่เปิดหน้าดินจักหน่อย
นี่ดิ ขามันบ่ลึกมาก
พี่น้องจ๋ากดไลค์กดแชร์รัวๆงามครับ อืม บ่ขึ้น
ถ้าสิเอาได้แหละ
เนาะ
เพราะว่าดอกเพิ่นเป็นแบบนี้เลยขาเพิ่นเริ่ม
โอ้ปวกกินแล้ว
เป็นดำๆละ
ดินก็ขุดง่ายเด้นี่
อยู่โคนต้นปาล์มเนาะมันซุยอยู่แล้ว
เด
อืม
น่า
ถอนแต่ดอกน้อยนี้พามาเบิ่งดอกใหญ่
ปวกกินด้วยจ้ะแบบนี้ปวกกินขาไปละ
โอ้กิน เป็นหูละ
เอาวางไว้ก่อนก็ได้จ้ะ
ปาดเผื่ออ้อม ก็เปลี่ยนกัน ดอกพักใหญ่ มื่ออื่นให้ใหญ่กว่านี้ได้นี่ดอกเพิ่น
เสียงคุกโคกค่ะเสียง ทำงานแต่งก้านด้วยจ้ะแต่งกิ่งก้านปาล์มนี่เลยเนาะ
แต่ง แต่งใบ จะแต่งใบปาล์ม
ดี ฮึบ
มาขยับมาหน่อย หมู หมูนี่รู้ย มันซอน
ล่ะ
กำ กำมองเฮา มาลุ้นกันสิพอใส่อยู่บ่
อืม ฮึบมา อุ้ย
งามดี ดอกข้าวก็ปั้นก็ปั้น เห็ดโคนหลวง หรือเห็ดโคนขาว มามาพี่น้อง เสียมาช่วยสติ๊กคุดแน่
ฟังเสียงบัวรถ โอ้ปวกกินแล้วปวกกินขาแล้ว ดีนะมากินตอนมันเริ่มดอกใหญ่แล้วเนาะ มากินตอนมันดอกน้อยมันบ่ใหญ่มันนี่
อืม มันจะเป็นไง
ชึบมา มาสามดอกบอกนี้
ไงดีได้สามดอก อืม
นะ
สวยงาม
โอ้ย ขอได้รัวๆพี่น้องจ้า
อ่อนซอนน้ำกัน
ขอสามคำเด้อ ถ้าคิดยังบ่ออกก็บอกสติ๊กว่าพี่น้อง รับชมอยู่ จังหวัดใดเนาะ
แม่น
เม่นมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ นะ
พี่น้องมีเปล่าแบบนี้
แถวติ๊กก็ว่าได้คำเดียวปาด
ถ้าพี่
ปาดปาด
ถ้าพี่น้อง พี่น้องบ่เคยเห็นมาเจอแบบอีหลีจักเฮ็ดแนวใดเนาะ เตะทิ่มบ่เฮ็ดเบื่อ <laughs> มันคือออกหลายแท้มันกินได้บ่แล้วแล้ว กินได้เด้อพี่น้องแซ่บขนาดได้นี่
อืม คุณน่ะ
อืม เก็บมาหน่อยเดียวนึงแต่ท่านทางท่านยังบ่ได้เก็บอยู่ ยังบ่ถึงครึ่งโคนอยู่
โอ้ปวกกินขา
นั่นดิ แต่ดอกเพิ่นบ่ใหญ่เพิ่นสิเป็นปวกกินเนาะ นี่ดิปวกกินได้
ดินขอไปอุดแทน อืมปวกกิน
ป๊าดมันอยู่ในนี่ มันขึ้นบ่ได้นะ ออกทุกหย่อมหญ้าอยู่ดิโคนนี่
อ่าอยู่ไหน
มันขึ้นบ่ได้
โอ้
อ๋อตรงนี้ก็ได้นี่นะ อืมพี่น้องบอกขอแค่ตรงนี้ก็พอแล้วไม่ต้องอ้อมดอก
โอ้ถ้ามีถ้ามีเน็ตอยากพาพี่น้องไล่สดถูกเลยนี้เนาะบอกเคนเนาะ
นี่ไล่สดอยู่นี่นะ เพื่อคุณแล้วชั่วโมงนึงพอดี
ไล่สดบ่ห่วงอย่างห่วงอ่ะอ่านคอมเมนต์บ่ทันแม่นเนี่ยบอกเคน
ไหลดี เล่นบ่ทัน จะได้สัญญาณเนาะเนี่ยแหละมันอยู่ในสวนแบบนี้มันบ่ค่อยมี มีอยู่แต่มันหันบ่พอที่เรา แรงพอที่เราจะไล่สดได้
แม่น เขาก็สิหมุนติ้ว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 อยู่
สะใจดี
ใจหันเฮ็ดแต่ละโพนอยากเจอรุ่นนี่
ไม่เจอรุ่นพี่
เห็นขามันสั่นลองดู ถ้ามันโถดง่ายมันจะ จนเวลาเลยได้
ถอดได้ถอดบ่ค่อยได้แต่ถ้าเป็นรุ่นน้อยๆที่เพิ่น
ดึงเอาดึงเอาเลย
เกิดใหม่ๆฮะ เพิ่นยังสิถอดได้อยู่ได้ดินแบบนี้
มาพาพี่น้องขุดรัวๆแล้วไปนี่ โอ้
แต่ดินเพิ่น ง่ายเนาะ
ขุดง่าย
ดินซุย ดินร่วน
บวกกับมือนี่บวกเจอฝนนำ บ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อมือนี่ พากันได้อย่างอย่างอย่างกินในมือในวันอาทิตย์ จะมาวันอาทิตย์เขาจะมีเมนู กินในครอบครัวนะ
อื้อหือขายาวๆ ใกล้ถึงครึ่งโพละ
ปวกกินด้วยจ้ะ ใหญ่บ่เท่าบ่ทันหมูแสดงว่าปวกกินเนาะ
อืม อยากเจอแต่รุ่นนี้แหละเห็ดเนาะ งามบ่แม่นหยังเนาะ
ถ้าหมูเฮาเมื่อวานนี้ดอกรุ่นนี่หัน
โอ้ ซ้ำนี่แหละเนาะ
แต่ว่าถ้าบอกเก็บเมื่อวานมื้อนี้สิสับนี่ได้เนาะบอกเคน
ซ้ำนี้ซ้ำนี้
หมูคลิปตอนเช้าเมื่อวานนี่นะ
แต่เฮาบ่ได้ บ่ได้แน่นอน
คนหาหลาย
ปัญหาหลาย
ตัว
สี่ห้าดอก ห้าดอกหกดอก พอเก่งพอพัดเลยแหละ
อุ้ย
สะใจปะ
ใจบอกพี่น้องโอ้ปวกกินขา
เนาะ กันยาวๆ
อืม เต็มกระมองแล้ว ครึ่งทางยัง
ครึ่ง ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ครึ่งทางแล้วดิ ที่ ไปพูด ว้ายลึก นะ จิ้มจิ้มขึ้น
ถ้าพี่น้องเจอแบบนี้พี่น้องเสียแนวใด บอกสติ๊กหน่อยดู พี่น้องสิฟ้อนก่อนบอกด้วยว่า กรีดก่อนหรือแนวใดดี
ปลานี่แหละเนาะ ลึกอีดี
เอาไปทอนสอง สองดอกนะ
อืม มันมือ
เอาดู
ชึบ
เอาดู
โอเค
เอาพี่น้องเดี๋ยวมือมา ดึง ดึง
ชึบ
ดึง
ชึบ อืม เป็นกรรม มา เลื่อนมา
เอาไปดูก่อน
ชึบ เออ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 
ยัง
หมด
มดหรือปวก
ปวกกัดสักที
<laughs> พี่น้อง เอ้าตายคาหรือเปล่า
ปวกกัด หัวขาดคายดีเด้อปวกกัดนี่
สองดอก
ตื่นเบิด
ตามมาพี่แบบนี้
ปาโต หมูนี่ดอกใหญ่อีกแล้ว อันนี้ อะไรจะปานนั้นพี่น้อง
เอาโอเค ดึง
อืม
ดึง
อืม
ดึงคุณ
อืมอืม
ดอกนึง
ปาดทักดอก ที่ดอก โอ้ อืม โอ้โธ่ ยาวพี่น้อง ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกัน อืม โอ้ หมูมัดอยู่ป่านนี่ ลึกดี อืม อืม
สุด ระวังมดตะนอยเด้อนี่ มันไต่อยู่เนี่ย
ต้นไม้ต่อยต้นพริก
อีกสี่ดอก บัตรน้อยต่อยอย่างนะ
จุดพริก
ต่อยต้นพริก
ข้างในยุกยิกข้างนั้นตด
ต่อยต้นพริกกระยาดอกบ่ต่อยคน
เคยเล่นบ่เคยเล่นบ่ยังน้อย อยู่นิ่งๆเลยแบบนี้เขาลองจบแล้ว
จังนาทีบอกเคน
ปาดหลายเติบแล้ว
อู้อู้
โอ้โอ้ โอ้ เอียงเนี่ย อ่าถ้า หันฝั่งนี้มาให้พี่น้องเบิ่ง เนาะ โอ้กระมองใหญ่ๆของเรา
ล้นตะกร้า
รุ่นนี้ดี
นะ ว้าย
ลึก สุดยอด
ขอไลค์รัวๆให้กำลังใจสาวติ๊กเนี่ย
ขอไลค์รัวๆเป็นกำลังใจให้สติ๊กแน่
โอ้
มันขุดง่าย
ขนาดดินง่ายดินี่
ครับสติ๊กก็เลยขอขุดแล้วก็สติ๊กก็ดีขึ้นแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกคำอวยพรทุกความเป็นห่วงเนาะ
จ้าขาบยาวด้วยจ้ะโพนนี่ค่ะนี่ดิ
ขุดง่าย
เมื่อวานนี่เขาอ้างพี่น้องค่ายโศกพุ่นเนาะ
ค่ายชอบค่ายชอบ
มันแล้วแต่โพนด้วยจ้ะ
แล้วแต่โพน
โพนนี่มันขาสั่นเห็นดิ ดิขามันสั่นๆแม่น
แล้วดอกเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วนี่ที่พี่น้องถามมาดอกเพิ่นใหญ่เพิ่นจะเป็นแบบไหนนี่ครับ ลักษณะดอกที่เพิ่นใหญ่
ขากระสิโป่งจะบัดนี้นะเสียติ๊กฉีกให้เบิ่งอีก ดิก็บ่มีหยังโล่งๆ
โล่งๆแต่ช่วงดอกนี่เพิ่นเริ่มตันแล้ว
แม่น
เริ่มตันเตรียมบานแล้ว
รุ่นนี้แหละแซ่บสุด
แซ่บสุด
ได้หลายพร้อม
ในในระยะ ที่มันเป็นสามรุ่นเนาะ
แม่นมีทอดมีเริ่มตูมแล้วก็มีดอกบาน
แล้วก็มี ครับผม
ไปบัดนี้
เซฟ บ่ผิดหวังโอ้ยเต็มเลยเนี่ยมันอยู่ตรง
สาวติ๊กก็จะแบ่งเอาแกงจักหน่อยจากเฮ็ดนี่เป็นเฮ็ดของเอื้อยสาวติ๊กเด้อ
ออกต้นบาน อืม
คุณเจ้าของเฮ็ดอยู่คุณ
ครับผม เพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นเจอเพิ่นบอกให้สติ๊กบอกเคมาถ่ายพี่น้องเบิ่งแน่
จ้า จ้า
มันงามมันงามเพราะว่าเขาเจอดอกน้อยๆเนาะ
แม่น แม่นจ้า
เราก็อยากเจอดอกตุ่มๆให้พี่น้องเบิ่ง
นับจากนี้ค่ะมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยเฮ็ดแบบนี้ค่ะ
ครับผม
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า